สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Royal Casino นะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับสำหรับคนที่เชิญเพื่อนเกิน 3 เดือนมาแล้วเนี่ยแล้วก็จะไม่ได้ค่าหัวนะถ้ามีคนมาต่อนะ สำหรับช่วงนี้มันจะมี โปรโมชั่นนะครับก็สามารถ ถ้าคนอื่นมาใส่โค้ดของเราเนี่ยถ้าเขาขึ้น Active แล้วก็จะได้ค่าหัวนะครับ ก็จะเป็นวันที่ 21 ถึง 27 กันยายนนะครับก็จะได้ค่าหัววันที่ 30 นะครับอันนี้คนที่เกิน 3 เดือนมาแล้วก็ได้นะครับขอแค่ขึ้น Active นะผมก็วันนี้วันที่ 30 นะผมก็ได้มาแล้วนี่ครับ ก็ได้อยู่ 8 คนนะที่ขึ้น Active ก็ปกติได้ 190,000 ใช่ไหมครับ 190,000 ชิปนะแต่ว่าเขา ในช่วงนี้เขาให้เป็น 240,000 ชิปนะครับ ผมก็ได้มา 8 คนก็ได้ 1,920,000 ชิปนะครับ ได้มา 8 คนส่วนอีกรอบนึงถ้าเรา เชิญเพื่อนเนี่ยถ้าเขามาใส่โค้ดของเรานะครับ ตั้งแต่วันที่ 28 ถึง 4 ตุลาคมถ้าขึ้น Active เนี่ยเราก็จะได้เหมือนกันนะครับก็จะได้เป็นระบบ เขาเรียกว่าอะไรได้ค่าหัวนะครับได้ค่าหัวเขาจะจ่ายวันพุธที่ 7 ตุลาคมนะครับก็ค่าหัวละ 240,000 ชิปนะครับอันนี้เฉพาะช่วงนะ ของผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับเพราะปกติผม คนใส่โค้ดผมไม่ถึง 200 คนสักทีอะแต่ว่าในแต่ละอาทิตย์นะก็คือเขาจำกัดใน 1 อาทิตย์นะครับ1 สัปดาห์ต้องได้ 200 คนเนี่ยก็เราไม่ถึงนะครับผมก็จะรับไปปุ๊บนี่รับเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้เป็น 1,900,000 ชิปนะครับ อันนี้ผมก็ค่อยไปเล่นต่อนะต่อยอดอีกทีนึง โอเคเดี๋ยว ผมจะเล่นอะไรดีแต่ว่าในส่วนของ การเล่นสล็อตก็ถือว่าโอเคนะ สล็อต แต่ว่าผมไม่ค่อยได้เลยสำหรับตัวนี้ครับเดี๋ยวผมเล่น bet ละหมื่นดีกว่าแต่ว่าผมไม่เข้าเลยนะ วันก่อนเนี่ยผมก็เล่นไปตั้งแต่ 900,000 ชิปนะครับ bet ละหมื่นไม่เข้าสักรอบเลยแล้วก็แพ้ยาวๆไป อันนี้มีต่ำขั้นต่ำ 20,000 นะ ผมเล่น 20,000 แล้วกันเดี๋ยวปั่นไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ แต่ว่าสำหรับผมไม่เห็นมันเข้าอ่ะ นี่ ผมปั่นจนหมดไป 900,000 ชิปนะครับก็ไม่เข้านะ อันนี้ผมปั่นไปสัก10 รอบก็พอละ เราก็เลือกเล่นเอาแล้วกันนะครับในส่วนของสล็อต โอ้ไม่เข้าเลยนะ โอเคดูละไม่น่าจะเข้า โอ้โห แจ็คพอตไม่มา มาให้เสียว ใบพัดก็ไม่ได้ ถ้าเข้าตรงกลางนี่ก็น่าจะโอเคนะ ถ้าวายเข้าตรงกลางตัวเดียวนี่ก็พอใจละ แต่ว่านี่ ถ้าไม่เข้านะครับ แจ็คพอตนี่ยิ่งไปกันใหญ่นะ ได้ยากมาก โอ้โห เราจะมาต่อทุนหรือจะขาดทุนนะครับ ได้ใบพัดมา ได้ 60,000 ก็โอเคอยู่ ตัว A ได้ตัว A มาอยู่ ได้แค่ตัว ได้บิ๊กวินอยู่ อ๋อ ได้เท่าไหร่ ได้100,000นะครับ โอเค ก็ขึ้นมาเกือบอยู่ทุนนะ แต่ละคนก็ลองตัดสินใจการเล่นเอาเองนะครับ ว่าจะเล่นอันไหน แต่ว่าสล็อตเนี่ยตัวเนี้ย แต่ว่าตัวเนี้ยที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้หลังๆมาไม่ค่อยแตกนะ คือวายขึ้นยากมากอะ แต่ก่อนเนี่ยผมชอบเล่นนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ คือขึ้นอย่างยากอะ นี่ไงไม่ขึ้นให้เลย โอ้โห คือไม่มาให้เลยนะ โอ้โห ช่างโหดร้ายเหลือเกิน ได้ J มา ได้ A นะครับ โอ้โห เดี๋ยวปั่นอีกสัก2รอบแล้วกันนะ คือมันไม่น่าจะเข้าแล้ว ถ้ามันเข้ามันเข้านานแล้วครับ รอบสุดท้ายไป พอละ ได้ตัว Q ตัวเดียว เปลี่ยนอันเล่นครับ คือถ้าเล่นแล้วมันไม่ได้เราเปลี่ยน ไอตัวเล่นไปเรื่อยดีกว่านะ 007 นี่ผมเล่นไม่เคยแตกนะ แต่ว่าคนอื่นเล่นทำไมแตกดีจังอะ ผมเล่นเบ็ดละ10,000พอนะ คือแต่ว่าเห็นเขาเล่นเบ็ดละ เขาเล่นเบ็ดละ 500,000 นะ เบ็ดละล้าน โอ้โห เดี๋ยวผมมาเล่นปั่นไปสัก หน่อยดีกว่า แต่ว่าเห็นเขาบอกว่าตัวนี้ให้มันแตกแล้วมันได้เยอะนะ ขอแค่วายเข้าตรงกลางก็พอละ นี่กว่าจะเข้านี่ยากมากเลย ได้แว่นตาหนึ่ง 8,000 ไม่เข้านะครับ โอเค ยังไม่เข้าอีก ก็ไม่น่าจะเข้าละ นาฬิกามา อันนี้ผมขึ้นไปสัก2 ล้านก็น่าจะพอละ แต่ไม่รู้ว่าจะขึ้นถึงไหม แว่นตามา ได้ปืนมานะครับ โอ้โหได้ไฟแช็กกับแว่นตา น่าหลายฮะ 34,000 เฮ้ยเข้าสักทีอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวปั่นไปเรื่อยๆสักพักแล้วกันนะครับ นี่ขนาดเบ็ดละหมื่นนะก็ยังไม่เข้านะครับเนี่ย แต่ว่าดวงทางสล็อตผมไม่น่าจะมีแล้ว ได้นาฬิกาไปโอ้โหวายมาตั้งหลายตัวไม่เข้าตรงกลางสักตัว ไปสมุด ตรงกลางมาสักรอบดิ ไม่มา
I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.
โอเค โอ้โห scatter ไม่น่าจะเข้าอ่ะ ชึบ เรา ปั่นไปจนเหลือ 1.5 ล้านก็พอแล้วแล้วเราไปเล่น ตัวอื่นนะครับ โอ้โหไฟแช็ก ไปเปลี่ยนเกมอื่นไปเรื่อยๆนะครับ เหลือตัวไหนบ้างเนี่ย คนที่เขาชอบเล่นนะครับก็ จะเป็น ตัวนี้นะเห็นเขาเล่นกันบ่อยจัง เฮ้ยมีไม่ถึง2 ล้านอันนี้เท่าไหร่ นี่2 ล้านมืออาชีพเราเล่น ห้องธรรมดาพอเบ็ดละหมื่นครับพอละ แต่ว่าไอ้ล่าโจรสลัดนี่ผมไม่เคยแตกสักรอบนะ แตกแล้วเหมือนจะได้น้อยนะเบ็ดละเราเบ็ดละหมื่นไป ค่อยๆลุ้นไปนะครับ โอ้โหไม่เข้าเลยไป หมุนไปสักหน่อย 2,000
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating.
โอเค 38,000
I'm waiting
ถ้าต้นไม้เข้า3ตัวนี่ มันจะเป็นแจ็คพอตใช่ไหมเนี่ย
and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.
ใช่ไหม เดี๋ยวรอดูอ่ะ เกมนี้เกมสุดท้ายดีกว่า อ๋อตัวนี้มันเป็นตัว Y นี่หว่าตัวต้นไม้นะครับ ได้ K มา อ๋อตัวนี้เป็นฐานแจ็คพอต อ่ะ ไม่ขึ้นอะไรเลย อ่ะได้ K มา เฮ้ย เข้ามา เฮ้ยให้ชื่นใจหน่อยโอ้โห มาให้ลุ้นเฉยๆนะ อ่ะได้แจ็คมา โอ้โหไม่เข้าเลย อ่ะได้เคไปครับ อ่ะได้เคไป เฮ้ย อะไรบิ๊กวิน เท่าไหร่50,000อ่ะก็50,000ไปนะครับ น่าจะเข้ายากนะ โอ้โหขอเข้าดูสักรอบดิ อ่ะได้ตัวเคไป โอเคครับดูเหมือนว่าจะไม่เข้าโบนัสละอ่ะยังไงผมก็จบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ